สวัสดีครับทุกทุกท่านผมพรหมพงษ์ครับ ครับผมวันนี้จะพาทุกท่านไปดู ฤาษีกันเนาะ ฤาษีนี่ ถ้าเป็นคนไทยเขาเรียกว่าเป็น เป็นเทพหรือเปล่าฤาษีนี้เป็นเทพหรือเปล่า อืมไม่แน่ใจนะเรื่องฤาษีถ้าเทพก็ต้องเป็นเอ่อ คล้ายๆแต่งตัวเหมือนกษัตริย์อะนะทรงเครื่องอะไรอย่างเงี้ยเรียกเทพนะอย่างเอ่อท้าวเวสอย่างเงี้ยอย่างเอ่อ เอ่อ ตัวละครใน รามเกียรติ์ต่างๆอะนะ ก็เรียกก็เรียกว่าเทพอะนะ ก็หนุมานก็ถือว่าเรียกเทพได้นะ เรียกว่าหนุมานเรียกเป็นอะไรสัตว์เทพนะครับสัตว์เทพนะฮะ ครับผมเป็นฤาษีนะเรียกสั้นๆว่าเป็นฤาษีก็แล้วกันแต่ว่าจริงๆสถานะจริงๆท่านเป็นเทพหรือเปล่าไม่รู้นะ เรียกเรียกเรียกแบบบ้านๆกันแล้วกันนะเรียกว่าเป็นฤาษีนะ ฤาษีเอ่อ ตนที่อยู่ในมือผมผมเนี่ยเขาเรียกว่าเอ่อฤาษีหลวงพ่อสวงนะ หลวงพ่อสวงเทวดาเล่นดินนะครับเอ่อจังหวัด แถวภาคอีสานนะครับจังหวัดอะไรนะ สิเอ่อ บุรีรัมย์เหรอครับบุรีรัมย์หรือว่าศรีสะเกษบุรีรัมย์นะ น่าจะประมาณแถวๆนั้นเนาะผมไม่แน่ใจนะตรงนี้ <laughs> รู้แต่ว่าท่านเอ่อฤาษีเอ่อตนเนี้ยท่านเอ่อ ถูกสร้างโดย เอ่อหลวงปู่สวงนะครับ หลวงปู่สวงหลวงปู่สวง เอ่อเทวดาเล่นดินนะครับ บุรีรัมย์เหรอบุรีรัมย์เนาะ ครับผมเอ่อตามตามประวัติของเอ่อหลวงปู่สวง หลวงปู่สวงนี้ท่าน ไม่มีประวัติการเกิดนะครับมีแต่ประวัติการมรณภาพเนาะเอ่อประวัติการมรณภาพผมก็ไม่ได้เข้าไป ไม่ได้เข้าไปดูว่าท่านมรณภาพปีไหนนะแต่คาดการคร่าวๆว่าน่าจะประมาณปีสองพันสี่ร้อยสี่สิบนะครับสองพันสี่ร้อยสี่สิบหรือสี่สิบเอ็ดเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะนะ ปีที่ท่านมรณภาพนะประมาณ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ สี่สิบเอ็ด แต่ว่าประวัติการเกิดของท่านเนี่ยไม่มีการบันทึกเอาไว้นะ แต่ตามคำบอกเล่าของคนในพื้นที่บอกว่าท่านมีอายุมานานมากแล้วนะครับคน คนเข้าคนแก่อยู่บริเวณนั้นบริเวณเอ่อละแวกที่ท่านอยู่นั้นเป็น ท่านก็เห็นเห็นหลวงปู่หลวงปู่สวงเนี่ย มาตั้งแต่เด็กๆนะ เอ่อท่านเห็นมาตั้งแต่เด็กๆจนตัวเองก็แก่แก่ทันเอ่อหลวงปู่สวงท่านนะแล้วก็บางบางคนก็ตายก่อนนะนะ เห็นประมาณคร่าวๆนะอันนี้เป็นเรื่องเล่านะครับเป็นเรื่องเล่าเนาะ เห็นคร่าวๆบอกว่าท่านอยู่มีอายุประมาณห้าร้อยปีนะ ห้าร้อยปีนะตาม แล้วผมเคยเข้าไปเอ่อเอ่อเว็บไซต์หนึ่งของเอ่อ YouTube เขา ได้บันทึก ได้บันทึกบุคคลที่มีที่อายุมากที่สุดในโลกไว้รวมๆกันไว้เนาะอ่าบางบางท่านอาจจะเข้าเคยเข้าไปดูเหมือนผมนะเขาบอกว่าหลวงปู่สวงเนี่ย มีอายุ เจ็ดร้อยปีหรือเปล่าเจ็ดร้อยปีหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ มีอายุเจ็ดร้อยปีนะ ก็ในนั้นก็จะมีคนที่มีอายุมาก อายุเยอะมีอายุเยอะๆทั้งนั้นเลยนะตั้งแต่ร้อยกว่าปีขึ้นไปนะแต่ร้อยกว่าปีขึ้นไปนะ ก็หลวงปู่สวงหลวงหลวงปู่สวงนี่ก็ อยู่ในจำนวนนั้นนะครับมีอายุมากกว่าห้าร้อยปีนะครับก็คือตามคำบอกเล่าของ บุคคลในพื้นที่ หรือ ตามเว็บไซต์ที่เขาทำกันขึ้นมานะครับแต่ว่าจริงๆแล้ว จริงๆแล้วการเกิดของท่านแล้วก็การมีอายุอยู่ของท่านเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้บันทึกเอาไว้นะแต่ว่าถ้า มีบุคคลที่มีอายุยืนแล้วก็ได้รับการบันทึกเอาไว้ก็มีแต่ผู้เฒ่าประเทศจีนอายุสองร้อยกว่าปีนะ แต่นอกนั้นก็มีแต่เรื่องมีมีมีแต่เรื่องบอกเล่านะครับนอกนั้นนะนะแต่มีมีอายุแล้วก็บันถูกบันทึกไว้เป็นทางการก็จะมีผู้เฒ่าที่ประเทศจีนนะอายุสองร้อยกว่าปีนะครับสองร้อยกว่าปีนะ ครับผม ประวัติของท่านก็มีประมาณนั้นนะ มีประมาณนั้นก็คือ ไม่ปรากฏว่าท่าน เกิด วันที่เท่าไหร่ปีที่เท่าไหร่นะแต่ ตามคำบอกเล่าอ่ะขออนุญาตย้ำอีกตรงนี้อีกทีนะครับตามคำบอกเล่าบอกว่าผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่าตั้งแต่สมัยเด็กๆก็เกิดมาก็เห็นท่านอยู่ตรงนั้นแล้วนะครับ ท่านไม่ได้จำวัดนะท่านอาศัยตามเอ่อ ตามตามกระท่อมชายนานะตามกระท่อมชายนาตามเอ่อตามเถียงนาอย่างอย่างเอ่ออย่างคนต่างจังหวัดเขาพูดถึงต่างกระท่อมชายนาอย่างเถียงนาเนี่ย อาศัยอยู่นะครับ ตรงที่ท่านอยู่จะสังเกตได้ว่าจะมีว่าวนะครับจะมีว่าวเนาะจะมีว่าวจุฬาแล้วก็กองกองไฟนะ ว่าวจุฬาแล้วก็กองไฟฉะนั้น ถ้าบอกว่าเป็นอย่างนี้ท่านก็ก็จะถือกสิณอยู่สองกสิณเหมือนกันก็คือกสิณลมกับกสิณไฟนะกสิณลมกับกสิณไฟนะถ้าถือกสิณนะครับ ก็ เป็นปกตินะครับถ้าพูดถึงตรงนี้ก็ ถามว่าการถือกสิณเนี่ย เอ่อเกจิ หลายๆรูปของประเทศไทยที่มีชื่อเสียงดังๆก็จะเขาจะถือกสิณกันนะครับ แต่ก็ยากนะที่จะถือถือกสิณครบนะครับถือกสิณครบนะครับก็คือ เอ่อ ดินน้ำลมไฟนะกสิณดินกสิณน้ำกสิณลมกสิณไฟกสิณไฟนี่อาจจะยากหน่อยนะกสิณอย่างอื่นนี่ไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่นะแต่ถ้าก็เป็นกสิณไฟนี่ต้องหาไฟมาก่ออยู่ตลอดเวลานะต่อตลอดเอ่อต่อตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ แดดออกฝนตกลมพัดอะไรนี่ไฟก็ต้องยังอยู่นะเขาเรียกคือการถือกสิณไฟนะครับ คือการรักษาไฟ ให้เป็น กิจวัตรประจำวันนะครับเขาเรียกก็ถือกสิณไฟกสิณดิน กสิณดินกสิณลมนี่ไม่ไม่ต้องไปหานะ ดินน้ำกสิณน้ำก็ไม่ต้องไปหานะแต่กสิณไฟนี่ลำบากสุดนะในการถือกสิณนะครับครับผมก็โม้ไปเรื่อยนะครับวิธีวิธีการถือกสิณของเอ่อ เอ่อผู้บำเพ็ญนะผู้บำเพ็ญแม้กระเอ่อ ฌานนะผู้บำเพ็ญฌานเอ่อ แล้วก็พระเกจิ ที่ ปฏิบัติธรรมอยู่ในประเทศไทยนะปฏิบัติตนอยู่ในประเทศไทยนะเอ่อทั้งพระเกเอ่อทั้งพระพระเกจิพระสงฆ์แล้วก็ทั้งฤาษีนะจะ สมัยก่อนส่วนใหญ่ก็จะถือกสิณนะแต่ว่าเขาจะไม่ได้มาพูดให้ให้เราเราท่านท่านฟังหรอกครับถ้าท่านท่านไหนถือกสิณเนี่ยเขาจะไม่มาพูดหรอกแต่ว่าเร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 าท่านท่านเนี่ยต้องสังเกตว่าท่านทำอะไรอยู่ประจำหรือเปล่านะครับอย่างเช่นเอ่อนั่ง นั่งอยู่ใกล้กองไฟตลอดเวลานะก่อกองไฟตลอดเวลาอย่างเช่น <coughs> นั่งกลางที่โล่งตลอดเวลาอะไรเงี้ยอย่างเช่นนั่งอยู่บนดินโดยไม่ต้อง มี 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 เสื่อมีสาดมีผ้าปูรองนั่งอะไรเงี้ยต้องสังเกตเนาะ แต่แต่จริงๆแล้วท่านก็ไม่ได้มาบอกเราเราเราท่านท่านว่าท่านถือกสิณอะไรนะครับผม ครับผมถ้า อยู่ ข้างข้างน้ำอ่ะข้างคลองข้ามข้างแหล่งน้ำก็อาจจะถือกสิณน้ำประมาณนั้นนะครับอันนี้ถือถือเป็นวิธีการสังเกตที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าเล่าสืบต่อกันมานะว่าพระเกจิองค์ไหนฤาษีตนไหนที่ ถือกสิณอะไรนะครับอ่าก็โม้กันไปอีกนะครับ <laughs> ครับผมครับผมมามาถึงอ่าฤาษีที่อยู่ในมือของผมนี่เป็นเป็นฤาษีเนื้อทองเหลืองเอ่อของหลวงปู่สวงวัดเอ่อเทวดาเทวดาเล่นดินนะครับ เอ่อ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะตามการคำนวณอายุของผมก็ก็ประมาณนั้นนะครับไม่ไม่ไม่เกิน สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะ สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะอายุของโลหะก็อยู่ประมาณนั้นเนอะนะ เอ่อ ฤาษีตัวเนี้ย เป็นรุ่นเดียวกับเอ่อ ฤาษีเอ่อเนื้อ เนื้อเนื้อแร่เหล็กไหลเจ็ดสีนะเนื้อแร่เหล็กไหลเจ็ดสีแต่ว่าองค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะก็คือสร้างในปีเดียวกันยุคเดียวกันนะแต่ว่าองค์นี้จะแตกต่างไปไปจากที่เขาคุ้นเคยกันอยู่บ่อยๆก็คือที่เขาคุ้นเคยกันก็คือเป็นแร่เหล็กไหลเจ็ดสีนะครับแต่องค์ที่อยู่ในมือของผมเนี่ยเป็น เนื้อทองเหลืองเนาะลักษณะที่สมควรจดจำนะครับลักษณะที่สมควรจดจำลักษณะของฤาษีตัวนี้เขาจะสร้างโดยการแกะพิมพ์ยุคใหม่นะครับแกะพิมพ์ยุคใหม่ก็ต้องมีความคมชัดลึกมากๆเลยนะครับ ทั้งคิ้วคิ้วมีความหนานะครับคิ้วมีความหนาเนาะ ไล่ตั้งแต่บนลงล่างนี้เนาะคิ้วมีความหนานะคิ้วมีความหนาตาตาลึกแล้วก็ในตาจะเป็นหลุมนะตาลึกตรงนี้ในตาเป็นหลุมตรงนี้เนาะ หนวดมีลักษณะความคมชัดนะครับหนวดเนี่ยเข่าเข่านะไม่เรียกหนวดนะถ้าหนวดอยู่บนปากนะเข่าอยู่ใต้ปากนะเข่าอยู่มีความคมชัดนะครับ ครับผมแล้วเขาก็จะมี บางองค์นะครับเรื่องเรื่องรอยบล็อกแตกเนี่ยบางองค์เขาก็จะมีบล็อกแตกบริเวณนี้ทางด้านหน้านะบล็อกแตกจากตรงนี้มาลงมาหาหาซอกแขนตรงนี้นะตรงหน้าอกตรงนี้นะ บล็อกแตกตรงจากตรงหน้าอกลงมาหาซอกแขนนะ อ๋อแตกตั้งแต่เข่าเลยครับตั้งแต่ปลายเข่าเลยเนาะ แต่ก็แต่ก็หาข้อยุติไม่ได้นะครับตรงนี้แต่ว่ามีเขาก็จะมีบริเวณนี้ตั้งแต่ปลายเข่าลงมาหาซอกแขนตรงนี้เนาะ อันนี้รอยบล็อกแตกนะแต่ถ้า ถามว่าบางองค์ไม่มีได้ไหมบางองค์ไม่มีไม่มีก็ได้นะเพราะว่าสมมติว่าเขาเขาเอาเอาเทียนไปทำทำหุ่นเทียนในในครั้งแรกๆเขาจะไม่มีรอยบล็อกแตกนะครับรอยบล็อกแตกนี้ก็จะเกิดในในใน องค์หลังๆนะครับแต่มีเป็นเรื่องดีนะ <laughs> สำหรับคนเล่นพระนะแต่ถ้ามีนะเป็นเรื่องดีสำหรับคนเล่นพระสำหรับรอยบล็อกแตกพวกนี้นะก็จะเป็นประเภทที่ดูง่ายนะดูง่ายดูดูปุ๊บเนี่ยถ้าเป็นรอยบล็อกแตกบอกเทปแท้ปั๊บเลยนะครับผมด้านหลังก็มีรอยบล็อกแตกบริเวณนี้นะครับบริเวณตั้งแต่ องค์นี้เอ่อเอ่อตนนี้ก็แตกยาวตั้งแต่ตั้งแต่นี่เลยนะเอ่อตั้งแต่ปลายหมวกตรงนี้ลงมาลากลงมาตรงนี้เลยนะลากลงมาลากลงมาตรงนี้เลยนะเขาลากตรงไหนผมก็ลืมละ เมื่อกี้อ๋อลากตามตามตรงนี้มาหามาหาก้นเลยนะครับ ลากตั้งแต่ตรงนี้นะครับลากตั้งแต่ตรงนี้นะ ลากตั้งแต่ตรงเนี้ย ลงมาลงมาตรงตรงตามตามปลายไม้ของผมเนี่ยนะลงมาถึงก้นตรงนี้เลยนะ นี่รอยบล็อกแตกเนี่ยเป็นจุดที่สำคัญและสมควรจดจำมากๆสำหรับรอยบล็อกแตกนะ ถ้าองค์ไหนมีนะครับถ้าองค์ไหนไม่มีก็ ก็ดูรายละเอียดจุดอื่นไปอย่างเช่นพิมพ์ทรงอะไรอย่างเงี้ยครับพิมพ์ทรงอ่าพิมพ์ทรงต้องมีความลึกนะครับมีความลึกชัดเจนอ่าคิ้วนี้ต้องหนาตึ๊บเลยหนาเตอะๆเลยหนาตึ๊บๆแบบนี้เลยนะคิ้วเนี่ยนะเอ่อตาลึกลงไปในตาก็จะเป็นหลุมแบบนี้นะ เอ่อเขาเขาก็จะมีความคมชัดลึกนะครับ ลักษณะการแกะพิมพ์เป็นแกะการแกะพิมพ์ยุคใหม่นะเป็นการแกะพิมพ์ยุคใหม่นะทำให้ เอ่อฝีมือที่แกะออกมาก็จะมีลักษณะความสวยงามนะครับ พอสมควรนะ ดูคิ้วนะดูคิ้วดูในตาดูดูเขาแล้วก็มี ดูรอยบล็อกแตกนะถ้าองค์ไหนมีรอยบล็อกแตกก็ก็จะเป็นการดีสำหรับ วิธีการดูนะรอยบล็อกแตก เอ่อฤาษีตัวนี้ก็จะบล็อกแตกตั้งแต่ปลายเข่าลงมาตรงนี้นะหาซอกแขนตรงนี้เนาะส่วนด้านหลังก็จะมีบล็อกแตกนะครับบล็อกแตกแนวแนวแนวนี้นะครับตั้งแต่ ยอดหมวกนะครับยอดหมวกลงมาผ่าลงมาตรงนี้เลยนะผ่าลงมาตรงนี้ตรงนะ ลงมาถึงถึงก้นเลยนะแต่บางองค์ก็จะมีมากมีน้อยไม่เหมือนกันนะแต่ต้องเป็นแนวเดียวกันนะบางองค์ที่ที่เป็นรอยบล็อกแตกเนี่ยก็จะมีมากมีน้อยไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะต้องเกิดเป็นแนวเดียวกันตรงนี้เนาะครับผม ครับผมวันนี้ก็มีประมาณนี้เอา เอาฤาษี เนื้อทองเหลืองมาให้ทุกท่านดูกันนั่นก็คือฤาษีที่หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินปลุกเสกเอามาเอามาให้ทุกท่านดูกันครับถือว่าเป็นของของดีราคาถูกอยู่ปัจจุบันนะหลวงปู่สวงนี่ผมผมไม่เคยแขวนนะแต่ว่าผมเคยมีประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะผมเคยมีประสบการณ์ส่วนตัวของผมผมเอา ผมเอารูปหล่อนะผมรูปหล่อ แถมเป็นรูปหล่อเก๊ด้วยนะแถมเป็นรูปหล่อเก๊ด้วยนะแต่ว่าเป็นรูปหล่อปู่สวงเอามาเอามาไว้ที่บ้านเอามาวางวางไว้นะครับผมก็เอามาวางนอนไว้อย่างเงี้ยนะครับเอามาวางนอนไว้อย่างเงี้ยเอาวางวางวางนอนเดี่ยวๆนะครับ แต่ปรากฏว่าวันหนึ่งผมเข้ามาดูอีกอ่ารูปหล่อเนี่ยเขาลุกขึ้นมานั่งได้ <laughs> ลุกขึ้นมานั่งได้แต่ว่าผมจำได้ว่าผมเอานอนไว้นะครับผมผมจำได้ว่าผมเอานอนไว้นะครับแต่ทีนี้พอมาดูในครั้งหลังรูปหล่อเขาขึ้นมานั่งลุกขึ้นมาเองนั่งเองได้นะครับเป็นของเก๊ด้วยนะเป็นของเก๊ด้วยนะฉะนั้น เอ่อพระเครื่องพระเครื่องเครื่องรางที่หลวงปู่สวงปลูกเสกเอาไว้เนี่ยน่าจะประมาณว่าน่าจะมี คล้ายๆมี ทั้งรูปเหมือนรูปรูปหล่อรูปถ่ายอะไรของท่านต่างๆของเก๊ของแท้ก็ผมเชื่อว่าน่าจะมีคล้ายๆมีอิทธิฤทธิ์คล้ายๆเอ่อพระหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวด เอ่อ วัดช้างให้นะน่าจะประมาณนั้นเลยนะเพราะว่าของเก๊ก็สร้างอิทธิฤทธิ์ได้นะแต่ไม่ไม่ไม่น่าเชื่อเลยส่วนตัวผมก็ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับผมนะครับผมครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับผมโม้โม้มานานนะครับผมสวัสดีครับ